ราคาผักวันนี้ ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้ากรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้สองร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสวนเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสวนแดง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้สามสิบสี่บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ยี่สิบบาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้สิบสามบาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียววันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้ยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์เล็กวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์กลางวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดสิบกรัมวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อมัดผักปลังวันนี้สามสิบบาทต่อกรัมผักสลิดวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม หัวปลีวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้เจ็ดร้อยบาทต่อหกร้อยลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้ หนึ่งพัน บาทต่อห้าร้อยลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อสี่ร้อยลูกเห็ดกระด้างวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ